สนับสนุนโดย RC Action RC Racing RC Call RCS HPI Thailand Replay HD VV Shop สยาม tamiya Thailand Texas My CI Hobby
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนักแข่งไฟแรงนะฮะ ซึ่งเป็นเด็กไทยไฟแรงมากๆ ในเรื่องของรถ buggy นะฮะ ซึ่งวันนี้อยู่ที่สนาม RC City มีกีฬาการแข่งขันSpeed Passion นะฮะ ก็เป็นรถ buggy ไฟฟ้า 110 แล้วก็ 18 นะฮะ ทั้งขับ 2 ขับ 4 วันนี้เรามาคุยกับน้องๆดีกว่าว่าที่มาร่วมแข่งขันเนี่ย มีใครกันบ้างนะฮะสวัสดีครับ น้องบอยใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ บอย New RC ครับ
อันนี้
น้องโบทครับสวัสดีครับ
น้องบอยกับน้องโบ๊ทนะฮะ วันนี้มาแข่งรุ่นไหนกันครับ
ส่วนผมจะเป็น buggy two wheel drive กับ four wheel drive ครับ ส่วนน้องจะเป็น
น้องโบ๊ท
Short course กับ buggy 1:8ครับ
โอ้โห1:8นี่คันใหญ่พอสมควร ความหวังเป็นไงวันนี้
จะเอาถ้วยที่หนึ่งให้ได้ครับ
โอ้โห สนามที่แล้วเป็นไงฮะ
ก็ที่หนึ่งกันครับ
ไง ขนาดสนามใหญ่ กว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็หนึ่งแล้วของบอยวันนี้มาแข่ง1:10
ใช่ 1:10 ครับ
ขับ2 กับขับ4ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วสนามที่แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ผลงานสนามที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งทั้งสองรุ่น แล้วก็ top qualify ทั้งสองรุ่นเช่นเดียวกัน
TQ นี่ก็หมายความว่าเร็วที่สุด
ทำเวลาที่ดีที่สุดในการ qualify ครับผม
อื แล้ววันนี้มาแข่งเนี่ยสนามที่แล้วกับสนามเนี้ยความแตกต่างยากไหม
ค่อนข้างแตกต่างมากเลยนะครับ เพราะสนามที่แล้วนี่เป็นสนามทางฝุ่นแข่งใน indoor แต่สนามนี้จะเป็นแนวยางมะตอยบวกพื้นพรมไปด้วยก็
อืม
สภาพพื้นสนามก็จะเกาะต่างกันการเลือกใช้ยาง
อืม
setting จะต่างกันหมดเลยครับ
อื
ประมาณนั้น
แล้วน้องโบ๊ทนะครับ ยากไหมวันนี้
ก็ ยากยากกว่าสนามที่แล้วครับ
เพราะว่ามันเกาะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเผอิญว่าคือสองคนนี้เป็นพี่น้องกันครับท่านผู้ชมก็คือว่า พี่บอยก็ค่อนข้างดูแลให้คุณพ่อมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยฮะคือเป็นการสนับสนุนจากครอบครัวนะฮะคุณพ่อเพราะว่าที่บ้านเนี่ยคือมีสนามอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับผม
สนามอะไรแนะนำให้นิดนึงได้ไหมฮะ
ผมสนามรถวิทยุบังคับ New RC ครับ
อืมคือ
จะอยู่แถวแถวสวนหลวงร9ครับ
อื
ครับผม
มก็มีสนามเป็นมีกี่สนามฮะ
ผมจะมีเป็นสนาม indoor กับ outdoor ครับ จะเป็นทางฝุ่นทั้งคู่ แต่อนาคตนี่จะมีเป็น on-road ใน indoor ด้วยครับ
อืมรองรับกับผู้คนที่อยากเล่นเพิ่ม
ใช่
อ๋อแล้ววันนี้ผล qualify วันนี้ qualify มาแล้ว3ครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงมั่งบอย
ก็ผลเป็นที่น่าพอใจเหมือนเดิมครับ ก็ทำเวลาได้ดี ได้ TQ ทั้งสองรุ่นเหมือนเดิมครับ
ranking ออกมายังไม่รู้
น่าจะออกมานะครับ
ก็ยังต้นๆอยู่นะฮะ
ใช่
แล้วน้องโบ๊ทอ่ะเป็นไง ranking
ก็ดีครับ
เหรอ qualify 3เข้าที่เท่าไหร่
หนึ่งทุกรุ่นครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง ไม่อยากจะเชื่อนี่สัมภาษณ์ไม่ผิดคนเลยเนี่ย โอ้โหแล้ว วันนี้ต้องเอา TQ ด้วยป่ะ
เอาครับ
TQ ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
short course แล้วทำไม พี่ชายนะเล่น1-10แต่น้องเนี่ยเล่น18 short course ด้วยแล้วก็ buggy ด้วยทำไมถึงชอบคันใหญ่
มันเนี่ยครับมัน
<laughs> มันดีแล้วอาการมันต่างกันไหม1-10กับ18เนี่ย
ต่างครับ
เหรอแล้วเราชอบอะไรมากกว่ากัน
18
18ตายแล้ว ผมว่าอีกสักปี2ปีนี่ แข่งระดับ เอเชียนี่น้องโบ๊ทฮะลองดูนะฮะบอยนี่ก็คือ1ใน10อยู่แล้ว
ครับผม
คืองานพวกทั่วไปแต่คือว่างานนี้อยากแข่ง18เอ้ย1-10ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า
มันเป็นรถที่ตอนเนี้ยในเมืองไทยอ่ะเล่นกันน้อยด้วย
อืม
แล้ว การขับขี่ค่อนข้างที่จะยากกว่า18
อืม
มันท้าทายมากกว่าครับผม
อืม คือไอ้ความหมายที่เล่นน้อยเนี่ย คือมันเพิ่งมีรถไฟฟ้า10ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแต่ buggy 18อย่างเดียวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ
ก็มีทั้งเครื่องยนต์ครับแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งจะมาบูมเป็นไฟฟ้า
ก็เลยได้เริ่มได้รับความนิยม
ใช่
แล้วก็วันนี้ใช้รถอะไรแข่งครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็น 2U Drive นะครับเป็นตัว ยี่ห้อ PR Racing ครับเป็น prototype คันแรกในประเทศไทยตัวนี้
อ๋อ แปลว่าพูดอย่างนี้แปลว่าจะมีรถมายี่ห้อนี้มาขาย
อ่า ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> อ๋อแล้วน้องโบ๊ทฮะวันนี้รถอะไรเข้าแข่ง
รถ1:8แล้วก็
short course ใช่ไหม
short course ด้วย
short course ของอะไรครับ
ครับ <laughs>
อ๋อ short course ของโรซี่
ใช่ครับ
โรซี่
แปลว่า18ของ อากาม่า
อากามา
ทำไมชอบอากาม่าบอกพี่นิดหนึ่ง
รู้สึก ขับดี
เซ็ตง่ายไหม
กว่ายี่ห้ออื่น
เซ็ตง่ายไหม
ง่ายกว่า
แล้วคือเราคิดว่าจะเล่นเนี่ย คือต้องบอกนิดหนึ่งว่า บอยเนี่ยเล่นอยู่แล้วแล้วก็คือเป็นครอบครัวเล่นรถบังคับอะนะ แล้วก็น้องโบ๊ททำไมถึงอยากเล่นรถบังคับ
เห็นพี่เขาเล่นนะครับเลยเล่นตาม
เห็นพี่เล่น แปลว่าสิ่งที่พี่เล่นเนี่ยคือประสบความสำเร็จด้วยถูกไหมได้แชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ยน้องโบ๊ทก็เลยชอบเล่นมากี่ปีแล้วบอกท่านผู้ชม
สี่
ค่ะ
3 ปีใช่ไหมฮะแล้วบอยเล่นมากี่ปี
ผมประมาณ4 ปี ผมเล่นก่อนหน้าเขาประมาณปีหนึ่ง
4 ปีนี่ก็
แต่ก่อน
ไม่นานนะ
ไม่นานครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักแข่งมอเตอร์คอร์สมาก่อน ก็เลยได้ทักษะในเรื่องการโดดเนินในเรื่องทางฝุ่นเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ คือเข้าใจของคันเร่งอยู่แล้วด้วย
ใช่การโดดการใช้คันเร่งการ มองลายที่ได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันต่าง
จะมองขาดกว่า
มันต่างจากมอเตอร์คอร์สไหม เล่นรถ buggy
เรื่องทักษะผมว่ามันใกล้เคียงกันแต่มอเตอร์คอร์สนี่มันจะขับอยู่ในสถานการณ์ที่จริง เจ็บจริง
อือฮึ
แต่ตัวนี้ก็คือโอเคการขับมันจะคล้ายๆกันแต่เราจะปลอดภัยมากกว่า
อืม
ใช่
ก็เลยคือว่าเป็นอะไรที่เยาวชนเล่นได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้องเอาตัวมาเจ็บ
ใช่ครับ
ถามว่าเป็นทางเลือกที่ดี เนาะ
ก็ดีนะครับผมว่าดี
นะ
<laughs> ที่ผมเริ่มมาเล่นนี้ได้ผมถือว่าดีเหมือนกัน
แล้ว อย่างบางทีเนี่ยพี่มองในลักษณะว่าบอยเนี่ยอาจจะ มองไม่ได้มองถึงตัวเองแต่คืออย่างบอยเห็นน้องเนี่ย
ครับผม
มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเนี่ย มากไหม
ค่อนข้างมากนะครับเพราะผมบางที เรื่องทักษะการขับขี่ ผมก็จะแนะนำน้องตลอดโดยตลอดว่า โอเคขับ ตรงนี้ไม่ดีเราก็จะแก้ไขตลอด
เพราะเราเนี่ยมองเห็นถึงน้องว่าน้องเนี่ยมีการพัฒนาเรื่อยๆขึ้นไปแล้วแต่พี่คิดว่านะคืออย่างท่านผู้ชมที่ดูเนี่ยเขาก็คิดว่าการที่จะ
ใช่
สนับสนุนเด็กเนี่ยบอยว่า ในความคิดของบอยเนี่ยถามว่าเป็นสิ่งที่ดีกับเยาวชนไหม
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะ การเล่นเล่นพวกรถบังคับพวกเนี้ย นักแข่งแต่ละคนจะไม่ค่อยยุ่งกับพวกยาเสพติดทั้งหลาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่ได้จากมัน เยอะที่สุดเนี่ย
ผมว่าสมาธิมากกว่า
อืม
มันทำให้คนเราอะมีสมาธิที่ดีขึ้นการตัดสินใจที่ดีขึ้น
อ
ประมาณนั้น
ืม
การตัดสินใจที่แบบว่า เฉียบขาดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือเราลองได้ทุกอย่าง
ใช่
แม้กระทั่งคือตัวรถเองหรือว่าการตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คือว่าเราไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงเหมือนกับรถจริง
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้เด็กเยาวชนตัวเล็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้
ใช่ ใช่ครับแล้วมันมีการที่แบบว่าเราสามารถ setting ตามความต้องการของเราได้ด้วย
อืม
อย่างรถยนต์บางทีมันค่าใช้จ่ายสูงอย่างเงี้ยเราลองมาเล่นพวกรถบังคับพวกเนี้ย การ setting จะคล้ายกัน
อืม
คล้ายๆครับอาจจะเซตได้มากกว่าพวกรถยนต์จริงด้วย
อืมเพราะว่ามันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ
ท้าทายดีครับ ใช่ครับผม
เลยทำให้เรารู้ทักษะในการ set up รถ เหมือนกับแบบว่าเหมือนของจริงทุกอย่างอะเนาะ
ต้องครับ
อืมแล้วผลงานล่าสุดเลยดีกว่า งานใหญ่ๆงานล่าสุดที่ผ่านมาที่พัทยานี่งาน
เป็นเฟมก้าครับเฟมก้าที่มาจัดที่พัทยาในประเทศไทยเรานี่เอง
เฟมก้าเนี่ยมันเหมือนกับ สักประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะเอเชียนเกมรถบังคับเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งเยอะนะมากันกี่ชาติฮะน้องบอย
ผมว่าเยอะกันเยอะพอสมควรครับเพราะรถนี่ก็100กว่าคัน ร้อยกลางๆได้150 กว่าคัน
เออ คือคัดมาแล้วอะนะ
ใช่ครับจากทุกประเทศในเอเชียอย่างเงี้ยครับคนเก่งๆมาหมดเลย
แล้ว ranking บอยที่ไปแข่งล่าสุดนี่อยู่ที่เท่าไหร่
เท่าที่ผมดูผลผมก็อยู่ที่ประมาณ1 ใน 20ได้
1 ใน 20นี่ถือว่าเยอะนะ
ใช่ ก็ มีต่างชาติเก่งๆทั้งนั้นเลย
ก็คือทีมโรงงานมาทั้งนั้นแหละนะ
<laughs> ทั้งนั้นเลยครับ
เพราะว่าเราหนึ่งเราเป็นเจ้าภาพแต่คือยังไงแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็น driver โรงงานแต่คือว่าเราเป็นคนแข่งเป็นผู้เล่นแล้วน้องโบ๊ทไปแข่งกับเขาป่ะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ไปครับ
เป็นไง แข่งรุ่นไหนเอ่ย
อืม buggy 18เหมือนกันครับ
ที่เป็นน้ำมัน
อ๋อ buggy 18คือรายการนี้เป็นรายการรถน้ำมัน18ล้วนๆเลย
ก็จะมีพวกไฟฟ้าด้วยมีพวกชักกี้ด้วยแต่ก็คือว่าผมจะไปเน้นทางไฟฟ้ามากกว่า1 ต่อ
อืม อ๋อ
8รถที่น้องเขาขับเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน
โอเค
คือคันเดียวที่น้องขับเมื่อสักครู่นี้
โอเคได้แล้ววันนี้สรุปแล้วเหลือ final ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เหลือ final
โอเคงั้นพี่ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ว่าfinal เนี่ยจะเป็นไงนะน้องโบ๊ทด้วยนะฮะ
ได้เลย
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เริ่มสับนะครับ สตาร์ทกัน